คดีนี้ไปดูชายคนหนึ่งกับวงพนันวงหนึ่งเกี่ยวกันยังไงไปดู
สวัสดีครับผมดาบตำรวจประสิทธิ์ม่วงวดีจราจรสน.โคครามชายใส่ผ้ากำม้าผืนหนึ่งแกอาบน้ำเสร็จแกก็เดินออกมาป่าละเมาะแห่งบ้านนะครับ
นายคนนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จเดินผ่านวงพนันวงนี้พอดี
แวะดูหน่อยดีกว่า
อันนั้นนั่นนั่นแน่แวะดูสักหน่อยอาศัยลุ้นเขาสนุกสนุกไม่ได้เล่นก็มันได้ เอาตำรวจมาโอ้โหโถเวรกรรมเล่นก็ไม่ได้เล่นตกใจหนีกับเขาด้วย โอ้ยกระจายกระจายโอ้ขันสบู่กระจายเอาเอาผ้าหลุดผ้าหลุดโอ้โหไม่รู้ตัวด้วยไปแบบเพียวลมเย็นเลย
ไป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 
เอารวบตึงจับได้หมดเลย
ฟังผมก่อน
มีอะไรออกมาออกมาออกมา
พี่พี่ผมผมแค่
ว้ายฉี่เปลือยเลยเฮ้ย
ผมอาบน้ำนะแค่แวะดูเฉยๆผมไม่ได้เล่นพี่ใช่ไหม ตกใจอะไรวะ
ตกใจแกดิไม่โลงมั่งยังไงโอ้โหไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
พี่ผมไม่ได้เล่นจริงๆนะครับ เฮ้ยไอ้ตกใจอะไรเนี่ย
โอ้ยเขาไม่ได้ตกใจเรื่องที่มึงพูด
แล้วตกใจเรื่องอะไร
ตกใจที่ไม่ได้นุ่งผ้าเนี่ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้นุ่งผ้าเฮ้ยผ้าไปไหนเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยผ้าเนี่ยมันไปตั้งนานแล้วโอ้ยแกได้ตกใจแล้วโป๊ว่ะตกใจอ่ะเข้าใจนะอายก็เข้าใจแต่สภาพเนี่ยอยากโชว์นิดๆนะแกเนี่ย
โชว์อยากโชว์ นั่นสิทำไมถึงอยากโชว์อุตส่าห์โปใสล้นทนโท อยากจะโชว์ไม่รู้จะโชว์ทำไม ไม่อายเขาไงอะ
ตกใจอะไรวะพี่ผมไม่ได้เล่นจริงๆนะครับ
หลังจากแกอาบน้ำเสร็จแกก็มายืนดูนะเล่นพนันกันเจ้าที่ตำรวจก็มาวิ่งไล่กันแกก็วิ่งหนีด้วยเหมือนกันด้วยความตกใจล้มปุ๊บก็มานี่หลุดลุ่ยวิ่งขึ้นต่อแกก็บอกว่าผมไม่ได้เล่นผมแค่มายืนดูสนุกสนุกเฉยๆครับ
น้องชายไม่ต้องอาย ผมอายแทนแล้ว
ขอขอบคุณดาบตำรวจประสิทธิ์ม่วงวันดีผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.โคกครามเจ้าของเรื่องไม่ได้เล่นแต่หนีจนผ้าหลุด